สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับสวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาดูกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าวงแหวนวัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ทีมซีมีคำตอบนะครับเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับก็ราวหกวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะส่วนรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการเอาคูปองของเรานะครับไปซื้อขวดนมหนึ่งขวดนมราคาห้าคูปองและจะสามารถเปิดได้นะครับส่วนของรางวัลที่รางวัลที่เราจะได้นะครับ <coughs> ก็จะมีนะครับพวก อิโมจิชิ้นเอฟเฟกหรือว่าชิ้นส่วน rune นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรูปโปรไฟล์กับส่วนส่วนประกอบต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รูปโปรไฟล์เนี่ยก็คือเนี่ยพวกนี้ทุกคนแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆนะครับส่วน skin เนี่ยจะอยู่ภายใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมนะผมก็ นะครับแล้วเขามีการันตี skin บอกนะครับสมมติคุณเปิดครบสองร้อยห้าสิบคูปองหรือว่าเท่าไหร่วันนี้เอาห้าหารนะครับห้า ห้าสิบกล่องนะครับคุณจะได้กล่องนี้มาทุกคนเป็นกล่อง skin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเปิดหนึ่ง skin ที่คุณจะมีโดย skin ทั้งนั้นนะครับก็ได้แก่พวก skin วิฟ skin เฮเลน skin เอนดอร์ skin ไอชาอีชา skin คาเฟนี่และ skin แม็กนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับซึ่งถามว่าผมว่าคุ้มไหม โหราคาสองร้อยห้าสิบคูปองทุกคน <laughs> มันแอบไม่คุ้มนะนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำการซื้อให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับแล้วสุ่มให้ทุกคนดูสักสามอันแล้วกันนะปกติมันมีโปรโมชั่นนะทุกคนแบบสิบสองอะไรเงี้ย แต่วันนี้ไม่มีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสุ่มสักสามกล่องแล้วกันนะครับโอเค คนของผมไม่รู้ไปอยู่ในกล่องข้อความหรือเปล่านะแล้วกันว่าตอนไหนแต่ผมเปิดได้ดูสามทีแล้วกันหนึ่ง โอ้โหสอง โอ้โห สาม โอ้โห เกลือดีๆนี่เองทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปวิดีโอที่ใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยแล้วกันสำหรับใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าห้าแปดนะครับเดี๋ยวผมไปดูด้วยกันว่าใครดูคลิปของผมจบกันบ้างนะครับวันนี้ก็ ขออนุญาตอัดแบบเร็วๆทุกคนเดี๋ยวหาอะไรมาใส่ข้างหลังแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เวลาของเราน้อยนะครับช่วงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับไปดูกันเลย นะครับเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีคุณจอโจเฮ้ยสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับอ่า skin จอมยุทธกระบี่นะครับเป็น skin ที่สวยที่สุดสำหรับผมแล้วแต่ว่าราคาเนี่ยเอาเรื่องเลยครับไม่ลดลงมาหน่อยนะครับสักร้อยสองร้อยสองพันห้าถึงสามพันก็ดีนะแต่ก็คงเป็นไปได้ยากครับ <laughs> ราคามันแรงอย่างนี้ตลอดนะสำหรับ skin ของตูเรนนะครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับสวัสดีคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์ตูเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณณัฐพงศ์สวัสดีคุณซินเอนิโอแล้วก็สวัสดีคุณทรายสกายด้วยนะครับโอเควันนี้คุณทรายสกายกี่ดาวแล้วคุณทรายสกายอยู่ที่ ยี่สิบสี่ดาวแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจนจบนะครับสำหรับใครดูจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าสองหกแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็คลิปนี้เนี่ยขออนุญาตไปเร็วนิดนึงแล้วกันทุกคนเพราะว่า ธุระเยอะนะครับช่วงนี้ <laughs> รีบรีบนอนรีบนอนแล้วกันนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวหาคลิปอะไรมาใส่คลิปที่ผมเล่นแล้วกันมาใส่แล้วกันนะครับต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจบยังไงเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับเดี๋ยวแจกวันพาสกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีใจถึงหนึ่งร้อยถึงสองร้อยใจแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันนะผมบ๊ายบายทำยังไงทำไมเสียงมันดังอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องไปดูย้อนหลังอีกนะว่า เสียงที่ผม stream อ่ะมันเป็นยังไงนะ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เอลสุครับผมน้องอุ้ยเกือบตายอ่ะ สยองเลยอ่ะ <laughs> ulti พี่สิบเอ็ดวีน้องเต็มตัวเลย
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
สูงเปล่าเฮ้ยเฮ้ยทำไร flicker มีนะเอาป่ะ อ่า ทำอะไร ไม่ ulti ด้วยนี่ไง เฮ้ยเอา มี flicker ไม่บอก เอาโห
Life is a battle.
ไอเราก็หลงดีใจจะไม่ได้คิวแล้วนะ ไม่ได้คิวเลยน้องก็ตายไปไหนครับอยู่นี่ครับผม นอนอยู่ใน นอนอยู่ในที่ของน้องนะครับเชียร์ละ ไปแล้ววิ <coughs> เดี๋ยวรอมีงบกว่านี้กันทุกคนเดี๋ยวผมจะไป stream ในคอมนะครับ ก็ สวัสดีคนที่ดูย้อนหลังด้วยนะครับ
Fighting makes me feel truly complete.
โอเคนี่วัน test ระบบนะ โอ้แต่คุณเซนิโอมีเฟืองด้วย ผมต้องออกอะไรนะ <laughs> ออก ออกมูลานี่แหละ หิวเลยไม่ขึ้นอุ๊ยอียาหิวเลยไม่ขึ้นอ่ะน้องอุ๊ย อย่างนี้เล่นแรงได้นะถ้าเน็ตมันดีเงี้ยเล่นแรงได้นะ สองปีผมเรียนจบเนี่ยจบปตรีเหรอ จบปตรีเหรอครับหรือว่าจบม
I often have scarlet dreams that are full of blood.
หกหรือว่าจบ มสาม หรือว่าจบมไหน นะครับ จริงๆจะเปิดกล้องเลยนะเดี๋ยวดีแล้วนะครับ รอแบบมีคนดูเยอะกว่านี้ค่อยเปิดดีกว่านะครับ
I kill for a living.
หรือถ้าจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้นะ ถูกต้องปะ เดี๋ยวสู่ว่าไงจ๊ะ จะคอมโบทีเดียวให้มันตายไปเลย เอาเฮ้ย เอ้ยงงเลย งงดิเอ้ยเอาจริงไม่ออกไอ้เหี้ยละ ยิงไม่ออกอื้อหือผมยื้ออยู่ ยื้ออย่างนาน ยื้ออย่างเวอร์ อย่าง เวอร์โอ้โห
Those with brains don't often use them.
เวอร์เกิน นะ ใช่หวะ
What a shame.
แปลกๆแล้วอ่ะ จบปตรีครับ อ๋อวิโอ้โห ดีเลยครับไปเลยจบแล้ว ของผมก็ประมาณถ้าเรียนดีเทอมหน้าจบแล้วนะครับ เทอมหน้าจบแล้วนะ ก็ตอนนี้ประมาณปีสามนะครับ ปีสามแต่ว่าผมเรียนรามไงผมลงไปเต็มทุกวิชานะครับ แต่ว่าไม่รู้เนี่ยที่ผมสอบไปเนี่ยก็คือ ไม่รู้จะผ่านหมดหรือเปล่า นะครับ ถ้าผ่านไม่หมดก็ต้อง
Fighting makes me feel truly complete.
ซ่อมนะ ถ้าซ่อมไม่ผ่านก็ต้อง ลงเรียนใหม่นะครับ อืม ประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
จบไม่จบผมไม่ซีเรียสเอ้ย ซีเรียส <laughs> แต่ว่าหมายถึงแบบ ผมแบบพยายามเต็มที่อยู่แล้วทุกคนนะครับ แต่ว่ามันมีบางวิชาที่มันไม่สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ก็เลยทำให้แบบ ทำให้แบบว่า ไม่เฟี้ยวนะ ไม่เฟี้ยวนะ ไม่เฟี้ยวหมายความว่าอะไรวะ หมายถึงว่าบางทีเราดูย้อนหลังไม่ได้เงี้ย เราก็ไม่รู้จะ
Kill for a living.
ไปอ่านตรงไหนอะนะครับ ก็เลยต้องบางทีต้องลงเรียนใหม่หมดเลยนะครับ มันจะตายแล้วนะ เดี๋ยวดูผม cut loss นะ ผมจะ cut loss ทุกคน วิสยองอ่ะ
Fighting makes me feel truly complete.
<laughs> สยองเว้ย กินข้าว กินข้าวดีกว่า ข้าวสองร้อยกรัมแดกเป็นชั่วโมง
I often have scarlet dreams that are full of blood.
มันน่าเป็นเสียงเกมแล้วเนี่ย
Those with brains don't often use them. What a shame.
คนดูหนึ่งคนขอบคุณครับ ใครดูผม ผมว่าผมดูตัวเองอะ เราชนะไหมถ้าอย่างนี้เล่นแรงได้เนาะ
Blood battle.
ว่าแต่จะเล่นตัวอะไร